เทคนิคนี้นะ ถ้าไม่เรียกว่าความไวเป็นของปีศาจเนี่ยไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้วครับ เรามาดูกันเลยครับ คนทั่วไปนะครับ ที่เราเห็นตามคลิปที่สอนนะก็จะบอกสร้างสี่เหลี่ยมนะครับขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับก็ push pull คลิกรัว คลิกขวานะครับเลือกทั้งหมดนะ แล้วก็ make component ตั้งชื่อว่า เอฟ หนึ่ง อ่านะครับอย่างเงี้ย เอฟ หนึ่ง create ครับ เสร็จแล้วนะครับจากนั้นมาต่อครับ กด R สี่เหลี่ยมนะครับ อ่าวางตรงกลางนะทำยังไงดี อ่ะก็ล็อกแกนอย่างงี้ลากมาช้าอย่างงี้จื๊บอย่างงี้จื๊บนะครับ อ่ะ control หนึ่งที่ โอ้โอ้โอ้ยผิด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 วิธีนี้ครับ บอกเลยว่าช้าเสียเวลาครับทำได้นะนะครับทำได้แต่ไม่ควรทำนะครับ ถ้าต้องการแข่งกับเวลาครับ SketchUp เวอร์ชันใหม่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเวลาผมสอนเนี่ยนะครับ ผมก็พยายามทำด้วยวิธีดั้งเดิมนะเพราะว่าหลายคนเนี่ยไม่รู้วิธีใหม่นะครับ วันนี้เป็นเคล็ดลับความไวของปีศาจก็ต้องสอนวิธีใหม่นะครับ วิธีที่ถูกต้องนะครับใน SketchUp เวอร์ชันใหม่นะครับ คือแบบนี้ครับ ให้เราคลิกขวาก่อนครับ ออกคำสั่ง make component เลยครับ คือยังไม่ต้องสร้างชิ้นงานครับ คลิกขวา make component เลย คลิก จากนั้นครับ มันจะมีแกนครับ ข้อดีคือมีแกนครับ คลิกวางแกนก่อน จึ๊บ จากนั้นตั้งชื่อครับ กลับด้านกันนะ สร้าง component ก่อนครับ แล้วก็กด create นะครับ จากนั้นมาครับ เรายึด center ตรงนี้นะครับ กด R สี่เหลี่ยมครับ กด Ctrl หนึ่งที่ เรียบร้อยครับ เราก็จะได้สี่เหลี่ยมพร้อมแกนนะครับ พี push pull ครับ ดึงลงไปครับ กด space bar หนึ่งที่ คลิก เรียบร้อยครับ เราได้ชิ้นงานที่มีแกนด้วยครับ ตรงกลางครับ อย่างรวดเร็วครับ ดูอีกทีครับ คลิกขวา make component ก่อนครับ แต่ตรงนี้ครับปุ๊บมัน snap เลยเพราะมีจุด X ถูกไหมครับ คลิกวางครับ จี ซี หนึ่ง อ่ากด create กด R สี่เหลี่ยมแปะ Ctrl หนึ่งที่ push pull เรียบร้อยครับ ด้วยวิธีนี้ครับ แกนก็ถูกตำแหน่งถูกต้องครับ พร้อมกับชิ้นงานไม่ติดกันด้วยครับ และนี่คือเทคนิคนะครับที่ผมบอกเลยว่าแหมถ้าใช้เป็นนะครับ ความไวเป็นแบบปีศาจจริงๆ ได้ทั้งแกนได้ทั้งชิ้นงาน สุดยอดครับ